วันนี้ มานั่งนึก พิจารณาดูว่า ตอนที่ องคุลิมาล พบกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องคุลิมาล หมายมั่นปั้นมือว่า จะฆ่าพระพุทธเจ้าให้ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงค่อยๆพระดำเนิน แต่องคุลิมาลนั้นวิ่ง ก็ไล่ตามพระพุทธองค์ ไม่ทัน องคุลิมาลจึงกล่าวว่า ท่านจงหยุดก่อน ท่านจงหยุดก่อน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสตอบองคุลิมาลว่าเราหยุดแล้ว เราหยุดแล้ว ก็เลยนั่งนึกพิจารณาว่า คำว่าหยุดของพระพุทธเจ้านั้น คืออะไร และพระพุทธเจ้า ยังตอบองคุลิมาลว่า ท่านนั่นแหละ ยังไม่หยุด ก็เลยมานั่งพิจารณาดูว่า คำว่าหยุดแล้ว ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น คงหมายความว่า พระองค์ หยุดจากความคิดปรุงแต่ง ไม่มีอารมณ์อะไร มาสามารถให้พระองค์นั้น หวั่นไหว ไปตามกระแสอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น พระองค์ทรงมีพระสติ และสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผิดกับองคุลิมาล ซึ่งองคุลิมาลนั้นยังไม่หยุด ก็คือยังคิดพิจารณาปรุงแต่งหมายมั่นอยู่ตลอดเวลา ยังเอาเรื่องโน้นยังเอาเรื่องนี้ มาคิดปรุงแต่ง ก็เลยเข้าใจเองนั่นว่าการหยุดคิดปรุงแต่งนั้น เหมือนเราหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าความคิดปรุงแต่งนั้น จะเป็นอารมณ์ ความสุข ความทุกข์ หรืออารมณ์อะไรก็แล้วแต่ ที่เกิดขึ้นทางวิญญาณ คำว่าทางวิญญาณนั้น ก็หมายความว่า เกิดขึ้นทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และไปสัมผัสกับ รูป รส กลิ่น เสียง โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ถ้าเราหวั่นไหวไปตามวิญญาณทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นนั้น เราก็จะมีความคิด ที่เรียกว่าสังขาร มีความปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา หาความสงบนิ่งหาไม่ได้ เหมือนกับองคุลีมาล ที่มีความคิดปรุงแต่ง มีอารมณ์หวั่นไหว ไปตามกิเลส ไม่ว่ากิเลสนั้นจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ก็ตาม ผิดกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์นั้น ทรงหยุดคิด หยุดปรุงแต่ง ถึงวิญญาณจะรู้แต่ไม่ปรุงแต่ง คือรู้ก็สักแต่ว่ารู้ เห็นก็สักแต่ว่าเห็น พระองค์ไม่ได้ยึดมั่นว่า นี่คือตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเรากำลังจะปฏิบัติกรรมฐาน หรือกำลังทำกรรมฐาน ลองเอากรรมฐานโดยยึดเอาสติ และสัมปชัญญะ รู้เท่าทัน สภาวะของอารมณ์ที่เกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้น ก็ขอให้เรานั้นดับทันที ถ้าเราดับได้ทันที แสดงว่าสติเรารู้อยู่ตลอดเวลา ก็ขอให้พวกเรานั้นลองฝึก ตัวรู้ให้เกิดขึ้น และเมื่อตัวรู้เกิดขึ้นแล้ว ก็ให้รู้เท่าทัน อารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น